Aloha สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yuyou กันด้วยนะครับ หลังจากที่หายไปนานเนื่องจากทำธุระทางบ้านนิดหน่อย วันนี้เราจะมาในการเคลียร์ภารกิจแรกคือการจัดการมินิบอสอัศวินกันนะครับ คือวันนี้เราต้องจัดการให้ได้ จริงๆ วันนี้คือวันที่สี่ในการอัด แต่ได้หนันมามาวันนี้น่าจะประมาณวันที่เจ็ดแปดได้แล้ว แล้วก็ไปหาของมาด้วย ก็คือเก็บตัวมาอย่างดีคือ ต้องได้อะแบบจัดการต้องจัดการให้ได้อะแบบเอาให้อยู่อะมินิบอสตัวตัวแรกของเราต้องหมด hardcore แล้ว อืมโอเคเฮ้ยเฮ้ยลืมเฮ้ยเกือบลืมโชว์ของเลยต้องโชว์ของก่อนดูดูดูนี่นี่อือหือดูหลังไมค์มาหาสามสี่วันนะนี่โอ้โหกระโหลกกระโหลกหายากมากหายากมากแล้วก็ง่ายด้วยงงไหมมันขึ้นกับโชคคือโชคดีก็ได้ง่ายเปิดกล่องเจอด้วยมาวันนี้ภารกิจของเรามีเป้าหมายละเราต้องค่อยๆจัดการมินิบอสแต่ละตัวไปเอาเท่าที่เห็นณตอนนี้นะผมรู้ว่ามินิบอสประมาณ สองถึงสาม ตัวหนึ่งก็คือกากอยแล้วก็สองก็คืออัศวินอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่แบกลงข้างอะตัวนั้นน่าจะเป็นมินิบอสมั้งแล้วก็จะไปเคลียร์ queen กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าตัวนี้น่าจะเหมือนไม่น่ากลัวคนอะแบบกลัวจะแบบตีไปแล้วมีคนโผล่มาแบบจ๊ะเอ๋ตัวเองแล้วก็อ่าโชคดีครับมาเริ่มกันอีกรอบหนึ่งน่าจะวนสขาดนะประมาณสี่ห้ารอบถ้าโชคดีน่าจะช็อตครั้งเดียวได้แล้วก็แบบอ่าวันนี้ถ้าถ้ารอบเดียวได้ก็จะจะมีตัวที่สองถ้ารอบเดียวได้อะนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ก็ก็วันหน้านะถ้าตัวอีกตัวตัวที่สองกากอยน่ะอย่าอยากจะแบบพูดมากหลังไม่เจอมากซึมเลยเจอไปอะแบบอื้อหือแต่แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยรอนานนะช่วงจับคู่อะมันเร็วขึ้นเยอะแล้วก็เจอคนเยอะขึ้นเยอะแล้วก็ซึมเยอะขึ้นด้วยคือหลังมาจะเป็นแบบนี้คือไปเล่นคลาสหนึ่งมาเป็นคลาสอัศวินเนี่ยไปเจอนักธนูคนหนึ่งนักธนูอะไรไม่รู้อะสุดยอดมากอะตีเทียตีอีกฝ่ายเทียยี่สิบอะเขาสวนมาเทียเจ็ดสิบหกอะน็อกไปเลยอะซึมเลยแบบไปไม่ถูกจริงแบบฮะแรงขนาดนั้นเลยเหรอแถมมีสองของสีเขียวอะเหมือนกันด้วยของสีเขียวเหมือนกันนะโอเคจุดนี้คือจุดที่เราจะไปลาบอสนี่ไม่ใช่มินิบอส คือแบบหลังไมค์แบบตอนที่ไม่ได้ถ่ายอะแบบอู้เกิดขึ้นเยอะมากแบบเยอะจริงแบบ เจอประจำแบบ โอ้เยี่ยวเหรอ อัศวินเก่งจังเลย ของม่วงนะ ของม่วงแพ้อัศวินสีเขียวอะ อายมาก ก็งงเหมือนกันนะแบบ ของม่วงอะแพ้ ทั้งที่อยู่คลาสเป็นคลาสอัศวินเหมือนกันอะแต่แพ้ เชิงไม่ได้เหรอ หรือของไม่ดีพอ งงเลย ก็ดูสแต็กทุกอย่างนะแบบ แบบ อ่ะ อันนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปวอตก็ได้ มีมีกล่องทั้งสองกล่อง อิอื้อหือ เอ๊ะ อืม อึ๊บ อืม อืม คอมโบ อุ๊ย โอ้โห พลาดนิดนึง พลาดนิดนึง เอาใหม่ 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 ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว เราไปเอาบอสแน่ๆ แต่ ขอเก็บของก่อนแป๊บนึง ขอแบบ เอาของก่อนแป๊บนึง ทำทุนนิดนึง อุ๊ย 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 โอ้โห จะส่งใจตัวไหนก่อนดีเนี่ยเฮ้ยหน้าหรือหลัง โอ้โห แค่นี้เริ่มรู้สึกว่าเห็นอนาคตแล้วว่าจะสภาพเป็นแบบไหนตอนไปสู้บอสอะ อุ้ยของ ต้องรีบฮิวก่อนแล้วก็ฟาร์มด้วยนิดนึงกัน อืม ทุกอย่างมีสีฟ้าขายได้ราคาดี ถึงจะ มีบางสีที่ขายได้ราคาไม่ดีก็เถอะแต่ เอาสีฟ้ามาน่าจะคุ้มกว่า อืมปึ๊บเอ้ย เอาละ จะเจออีกไหมนะ เราออกไปไม่ได้แน่ ต้องหาของก่อน อืม ทำไมรู้สึกว่า มันจะเป็นสิ่งที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้กันนะ ทำไมรู้สึกแบบนั้นจังเลย ต้องรอดู รอดูเฉยจะเป็นคาดที่เราคิดหรือเปล่า ลงมาสิ ลงมา ลงมา ลงอึ๊บอันนั่นนะเจออิฮะ อือหืออือหือเหมือนเหมือน เหมือนรู้ชะตาเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนว่าจะรู้ว่าเนี่ยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เอาละครับ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นกันอีกครั้ง เมื่อกี้ เออ แมตช์เมื่อกี้อะไร เกิดการผิดพลาดนิดหน่อย เกิดการคำว่า หลงไหลในเงินตราไปนิดนึง แมตช์นี้เนี่ย แมตช์นี้ จะพยายามจะไม่หลงมาก จะไปสู้มินิบอสให้ได้ เราต้องค่อยๆคืบคลานไปทีนิด มา แต่ก่อนอื่นก็ต้อง เตรียมตัว เตรียมใจ เอาจริงนะว่า เนี่ยตอนเนี้ย เหมือนหาห้องเร็วมากนะช่วงเนี้ย คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ว่าหาห้องเร็วมาก อืม เนี่ยเจอแป๊บเดียวเอง ปกติมันจะหาห้องประมาณสี่นาที เอ้ย สามนาที ประมาณนี้ เท่าที่ผมหามาประมาณ สามถึงสี่ นาที แต่ตอนนี้มัน มันแบบแป๊บเดียวเอง ช่วยเร็วมากนะ แล้วเนี่ยผม ไม่น่า จริงๆก็คือเคยอยากที่จะอัดนะกับ พวก พวกอยู่ แต่ ถ้าจะอัดจริงอ่ะ โอ้โห คำหยาบเต็มแน่ๆ ถ้าจะอัดกับพวกนั้นจริงๆ หยาบมาเต็มมาแบบ เต็มระบบอะ แบบ ระบบแบบ สุดยอดอะ ระบบมันแบบ กำหัว กุมหัวอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตอนหลังไมค์ด้วยดีกว่า ระหว่างรอห้อง ระหว่างรอเวลา คือ คือเป็นคานักบวชมาแล้ว อุ๊ย ดีนะนักบวชอะ แต่ ดีนะนักบวชก็คือมันฮิวได้ แล้วแบบพอเล่นสายสามมั้ง อันขวาสุดอะ มา เดี๋ยวจะ พูดด้วยเล่นด้วยจะได้ เบอร์ไหน ตอนนี้ ตอนนี้ บอสไหนใกล้ อืม โอเค มา นี่คือ สายแบบ นักบวชดีนะ คือมีฮิวด้วย สุดยอด แล้วเป็นสายที่สามมาแบบ damage แบบ อื้อหือ สุดยอด แต่ เล่นไงไม่รู้ว่า ก็แพ้ซึมเหมือนเดิมเลย ซึมเหมือนเดิม คือแบบไม่ต่างจากเดิมอะ สภาพแบบ แพ้เดิมๆอะแบบของสีม่วงอะ แต่แพ้ของสีฟ้าอะ แบบ เกิดอะไรขึ้นอะ แพ้ขวานเหรอ ขวาน ขวานอะไรไม่รู้จำทีเดียวแบบหน้าสั่นเลยอะแบบ สั่นไปทั้งหน้าทั้งตัวเลยอะแบบ โอ้ เอ้ย อืม อุ้ยอะ อืม เห็นหน้าสิ ฮั่นแน่ นี่โดน ปึ๊บ นี่ มีแอบเราน่ะ นี่นี่นี่ เอ๊ะ อะ ฮะ เป้านิ่ง โอ้โห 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 ปะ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  โอ้โห มา ปึ๊บ จ้วงเอ้ย อุ๊ย มันไม่น่าพลาดแต่มันกลับพลาดได้ไงกัน ปึ๊บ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  damage damage อะไรกัน อืม โห เตรียมการขนาดนี้ ปึ๊บเอ้ยเอ้ย ปาปาปา อือ อ่าครับขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับ รอบที่สามควรจะไม่มีนะ แบบมันคงจะไม่เกิดขึ้นอีกหรอกนะ เราสมควรจะได้ตีบอสกันได้เนาะ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ไม่น่าเลย ทำไมมันจบแบบนี้ตลอดเลย รอบที่สามคงจะไม่เกิดขึ้นกับ ผมอีกนะคงจะ มีคำว่ารอดกลับมาใช้ของนะ มา ไปต่ออย่างไรกันเถอะ เอาละ เดี๋ยวคลิปต่อไปกาก้อย ดวงไม่ค่อยดีวันนี้โดนตก มา รอบนี้จะแบบ จะไปตบเขาหรือเขาจะมาตบเรากันแน่ เห็นตัวของเสี่ยงดวงแบบนี้ก็รู้สึก ว่าเราทำอะไรลงไปเนี่ย สงสัยว่ามันคงต้องมีอย่างใหม่ในการเก็บตังค์อีกรอบนึงนะเนี่ย ดูจากของที่เราเอาไปตกกันขนาดนั้น มา ตอนแรกว่าจะแบบอัดเป็นตี้เลยแบบตี้สามคน แต่ ดูน่าจะไม่รอด เพราะว่า จริงๆอะของสีทองกับสีม่วงอะมันเยอะกว่านี้ในครั้งนะจริงๆมันจะมีเยอะมากแล้วแบบสแต็กดีมากด้วย แต่ในตี้นั้นอะเอาไปบูชายันหมดแล้วแบบ รู้จักคำว่า ใส่ไปไม่ถึงห้าวิก็ เรียบร้อยไหมลงสนามปุ๊บโดนตี้อื่นมาตบอะแบบตี้แบบ โอ้โห เหมือนแบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนมาลงเรทอะแบบ ของแดงทั้งเซตแบบ คุณพระ คุณมาทำอะไรกันนี่ผม ผมมาทำอะไรกันนี่พวกผมแบบ เหมือนแบบเออ เหมือนหนูอะแบบหนูที่ กระโดนกับดักหนูอะ ของ ของก็ซึมเลย มองหน้ากันไม่ติดเลย แบบว่าจัดเด็กห้าวๆเป็นแบบ อุ๊ยอุ๊ยเอาเอาของสีฟ้ากับสีเขียวไปกันไหม อ่ะเอาเอาแบบนี้ไหมแบบนี้อะแบบอุ้ย อู้ นี่เนี่ย โอเควันนี้ได้ตีบอสอะ วันอึ๊ย ได้ตีบอสแล้วจ้า จะตีบอสในฉบับแบบของผมนะ คือจะตีบอสแบบเสี่ยงๆแล้วก็รู้สึกแบบปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อืมแบบนี้ไง นี่ดู นี่ของสีฟ้าทั้งตัวนะ บอกไว้ก่อน บอกครับ บอก บอก เกือบเกือบเกือบ อืม นี่ดู นี่เนี่ยวิธีการตีบอสแบบผม อุ๊ย นี่ ถ้าเราใกล้ใกล้แล้วสีแดงแล้วก็หายตัว หายตัวเสร็จปุ๊บ แน่นอนสิ่งที่เราต้องทำ หรือเลือด ฮิว มาเตรียมของมาฮิวเรียบร้อยอะโอเค แล้วเราก็รอเลือดเรามีถึงระดับหนึ่งก็คือประมาณ เก้าสิบหรือไม่ก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพื่อกัน มา อืม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเพิ่งฮิวมาจริงไหมเนี่ย จะแตกแล้วอือหือเฮ้ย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 ไอ้ต้องหลบโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวค่อยคุยกันนะบอส มินิบอสคุง ขอขอขอฮิวก่อน รู้สึกแบบ นี่แหละ วิธีที่รู้สึกเหมือนตัวเองปลอดภัยที่สุด มา มา มาเริ่มบวกสองกันเถอะ นี่เนี่ย combo combo คอมโบอื้อหือแย่มาก แย่ใกล้อะใกล้อะใกล้อะอือใกล้อะใกล้แล้วใกล้แล้วบอส บอสตัวแรก ต่อเลยไม่รอแล้ว นี่ อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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 เฮ้ยเฮ้ยถ้าปาดกว้างนั้นหลบยากมาก อุ๊ย อือหือ perfect ครับ ชนะบอสแล้ว เป้าหมายแรกสำเร็จแล้ว โอเค วันนี้เป้าหมายเราก็สำเร็จไปแล้วอ่าตอนนี้ก็จะเป็นช่วงผลกำไรละว่าเราจะได้กลับบ้านบ้าง อืมฮิวรอเลยเอ๊ะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนเห็นโครงกระดูกกันเดินไปใช่ไหม แต่ไม่ยินเสียงฝีเท้า มันคืออะไร มีเปอร์เซ็นต์ที่โครงกระดูกจะเจอคนใช่ไหม น่าสงสัยมาก น่าสงสัยสุดๆ ทำไมโครงกระดูกถึงเดินไปแบบนั้นได้ น่าสงสัยแบบสุดๆ แต่ไม่เป็นไร เรามาเพื่อหาของ อืม อู้ของม่วงด้วย สวยมาก ของฟ้าขายละ ของม่วงแค่มันนีจริงเหรอเนี่ย หมดปะ หมดเลยหมดเลยหมดหมดศรัทธามากเลย ตรงนี้หมดศรัทธาเลย ดูตรงนี้ก่อนเผื่อมีอะไรใช้งานได้ อย่างน้อยก็ของฟ้ามา อืม เอามีดมาเล่นดีกว่า เอาจริงนะอยากอยากลองดักคนมาก่อนด้วย อยากลองเฉยๆนะว่าอยากลองดักคนดู ว่ามันจะเป็นแบบไหนอยากลองมาก แต่ถ้าเราชนะของที่เขามีทั้งหมดอ่ะจะเป็นของเราอ่ะ มันก็ เฮ้ย อืมเจอ เจอเหรอ อืม เข้ามาอยู่ไหนอยู่ไหน น่าจุดแถวนี้ไม่อยากเสี่ยงจังเลย อืม เราจะนั่งยืน แบบนี้เนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอัศวิน อันนี้ผมแค่เดานะว่าจะเป็นอัศวิน เหมือนแบบปิดเหมือนแบบเอ้ยไหนๆก็เกมสุดท้ายแล้วเอาของหนักไปหน่อย อืมมา หาของก่อนระหว่างรอ เอ้ยสีฟ้ามาเอ้ยมามามา มาแล้วเหยื่อ เหยื่อของผม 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 เปิดประตูอีกสองคนอีกคนเดียว เปิดประตูมาเปิดมา เปิดมา ฮีจมูกช้าๆหัวอ่ะเปิดมาได้แล้วนั่นแหละ จุ๊จุ๊ แย่มาก ทำไมมันกระตุกได้เวลาจัง มัน ประเด็นคือมีเสียงกลิ่นตอนนี้นะแย่มากเหมือนแบบมันรู้ชะตาชะตาแล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะแย่มาก อ่าครับ ในวันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จกันไปด้วยดี คือกำจัดมินิบอสไปหนึ่งตัวคืออัศวิน แล้วก็คลิปต่อไปไม่ต้อง ห่วงเพราะว่าคลิปต่อไปของเราน่าจะเป็นคลิปกำจัดบอสกากอยกัน และผม ก็จะ จัดพยายามทำให้ไม่เหมือนขั้นนี้ ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนมากว่าอย่าไปแหย่มหรือดักอัศวิน รู้สึก ได้บทเรียนมาก ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย